สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคนค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตวันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเรือช่วงประมาณสัก เก้าโมง นะแล้วจะเก็บภาพบรรยากาศเช้าๆมาให้ดูนะคะ น้ำลง นี่จะให้ดู ชัด มีเรือประมงอยู่ด้านหน้านะคะ ตื่นเช้ามา แล้วก็มองทอดออกไปทางประตูระเบียง แบบบรรยากาศดีมาก เสียงคลื่น เสียง อ่า เรือ มันทำให้เราแบบรู้สึกแบบสดชื่น ตื่นเช้ามาได้ ภาพบรรยากาศ มีพระอาทิตย์ขึ้น ตรงด้านโน้นของ รีสอร์ทเรา สวยไหม สวยนะ ตอนนี้น้ำลงนะ เนี่ย น้ำลง ลงถึงหน้า หน้านี้แล้ว มันก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ คุณตาคุณยายเขาดูแลค่ะ จะมาบอกอีกทีหนึ่งที่พักบ้านริมน้ำบรรยากาศ ดี ถ้าติดถ้าบ้านหลังแปดตรงนู้นน่ะ จะวิวทะเล สามร้อยหกสิบ องศาทั้งหมด แต่ถ้า เอ่อ ที่เราอยู่เบอร์สิบเอ็ดก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ มันก็วิวทะเลเหมือนกัน แต่ได้แค่ แค่ครึ่งซอกตรงนี้ค่ะ แต่มันก็สวยนะ แต่พอน้ำขึ้นมันก็ขึ้นเต็มมาหมด มันก็มีสัตว์ทะเลขึ้นมาพวกปลาพวกอะไรอะค่ะ ให้เราได้ดู มันก็ แนะนำค่ะ บ้านริมน้ำนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวเกาะล้านแวะมาใช้บริการดู เจ้าของน่ารักค่ะ บริการดีมาก พูดจาดีมาก ต้องการขาดเรืออะไรแจ้งได้ แนะนำบ้านริมน้ำนะคะ